เลขสองเนี่ยมันเป็นเลขที่มักจะเจอในกลุ่มผู้หญิง หรือว่าบุคลิกลักษณะคนที่มีจริตของความเป็นหญิงในตัวสูง เพราะฉะนั้นถ้าไปอยู่ในผู้ชาย ผู้ชายที่ใช้เลขสองมากๆก็จะมีความเป็นผู้หญิงในตัวสูง บางทีอาจจะไม่ไม่ได้หมายถึงว่าเราหรือว่าผู้ชายคนนั้นเป็นเพศทางเลือกนะคะ อาจจะหมายถึงผู้ชายที่มีความจุกจิกยุมยิ้ม หรือว่ามี นิสัยคล้ายๆผู้หญิงอะค่ะ มีความละเอียดอ่อน มีความเซนซิทีฟ มีความอ่อนโยน หรือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะศิลปิน หรือมีความโรแมนติกในตัวสูงมากๆ อย่างเงี้ยค่ะ ยิ่งถ้าใช้คู่เลขสองเยอะมากๆๆๆๆเท่าไหร่ ผู้ชายคนนั้นก็จะมีแนวโน้มบุคลิกลักษณะที่ เป็น สไตล์คล้ายๆผู้หญิงมากขึ้นเท่านั้น ถ้าต้องการความมาดแมน handsome หรือว่าต้องการบุคลิกลักษณะที่มี power หรือดูดูเป็นผู้นำเนี่ย จริงๆ ไม่ควรจะวางเลขสองในเบอร์เยอะเลยนะคะสำหรับท่านชาย อาจจะวางสักตัวหนึ่งให้มีความโรแมนติก หรือว่ามีความเป็นพ่อบ้านพ่อเรือน ดูแลเอาใจใส่ลูกเมีย ดูแลเอาใจใส่แฟนเป็นอย่างดี ใช้สักตัวหนึ่งพอดีแล้ว แล้วก็อาจจะเติมเลขผู้นำเข้าไปก็คือเลขหนึ่ง หรือว่า